What's that?
ว้าวดูสิดุกดิกทำอะไร
ก็ยิ้ม
ดุกดิกยิ้ม
ยิ้มดึกดิกยิ้ม
โอ้ดุกดิกยิ้มเห็นไหมลูกดุกดิกเก็บของให้ย่า จะปุเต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 
Yeah, better better.
ปุเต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  อะจูจูจู อะจูจูจู
Man, wow, smell funny.
อะไรปากเหม็นเหรอ ยังไงคะ
ไปแปรงฟัน
มันไม่ปากมันไม่ปากเหม็น
มามี่ไปแปรงฟัน
บางครั้งผักบางชนิดอาหารบางอย่างของหมักของดองเวลาเรากินแล้วเนี่ยกลิ่นปากโดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันมีกลิ่นนอกจากคนข้างๆที่เขาจะกล้าบอกเราหรือบางครั้งเนี่ยน้ำชากาแฟอันเนี้ยตัวทำให้ฟันเหลืองเลยล่ะด้วยมั่นใจโชคดีที่ครอบครัวของเรามี Wonder Smile ค่ะเป็นยาสีฟันสมุนไพรไทยพอพูดแบบนี้หลายคนถามอ้าวแล้วสมุนไพรอ่ะแล้วมันจะมีฟองเหรออันนี้คำถามแรกนวมเองก็ถามมีฟองไหมหรืออร่อยไหมแน่นอนแปรงฟันก็ต้องอร่อยถูกไหมแต่ทั้งหมดคือคำตอบที่อยู่ในหลอดนี้แล้ว Wonder Smile ค่ะวิธีการใช้เนี่ยนวมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มเลยนะเราใช้แค่บีบเท่ากับเมล็ดข้าวโพดหรืออาจจะเล็กกว่านั้นก็ได้คิดดูและยิ่งตอนนี้นะโปรโคตรจะเด็ดเลยคืออยากให้ทุกคนต้องลองต้องมีอันนี้คือครอบครัวเราเนี่ยใช้จริงๆแล้วก็หลงรักจริงๆแล้วก็มาแนะนำจากหัวใจจริงๆระหว่างวันนะคะถ้ามีกลิ่นปากก็สามารถที่จะแปรงได้แล้วหลังจากนั้นคุณก็ใช้ชีวิตตามปกติปากก็หอมเหมือนเดิมตัวนี้แหละที่เขาเคลมกันนะคะว่าหลังจากที่คุณแปรงฟันแล้วคุณไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากซ้ำอีกเลย จะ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 หอมยังป๋าไหนลองดูสิ
Oh yeah, so much better.
สิ สิ เมื่อกี้มามีแอบไปกินข้าวเป็นไข่ผัดแหนมก็เลยกลิ่นออกไงพอหลังจากกำจัดเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะคุณคะทุกคนชื่นใจแต่เดี๋ยวก่อนเราบอกก่อนนะว่าเราใช้ตั้งแต่หลอดที่มันเป็นหลอดแบบห้าสิบกรัมอะแต่ตอนนี้เขาเพิ่มมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหลอดหนึ่งมีแปดสิบกรัมและหนึ่งหลอดราคาเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองและตอนนี้เป็นโปรค่ะโปรโคตรจะคุ้มเลยซื้อสองหลอดในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทชอบยาสีฟัน
Oh yeah.
Wonder Smile มากมากนี่คือชอบมั่นใจก็เลยอยากจะบอกต่อ
Yay! Everybody happy. ปากเหม็นมามี่คือหายแล้ว